สวัสดีครับพี่น้อง FC ลุงพลทุกๆท่าน และพี่น้องยูทูบเบอร์บ้านลุงพลทุกท่านนะครับ หลังจากไม่ได้ไลฟ์นานไม่ได้พบปะพี่น้องเพื่อนๆ YouTube FC ทุกท่าน ผมก็คิดถึงทุกท่านอยู่นะครับ พอดีเดินทางกลับมาบ้าน บ้านเกิดนะครับ ก็สวัสดีกันยามเย็นค่ำๆ ก็อากาศดีนะครับ ภาคอีสานบ้านเราก็ถือว่าเป็นอากาศที่สุดยอดมาก ไม่เหมือนในเมืองกรุง อากาศก็ถึงจะแออัด ก็ฉีดวัคซีนเสร็จก็เดินทางกลับบ้านเลย คิดถึงทุกท่านทุกคนนะครับ คิดถึงมากๆด้วย แต่พอดีงานยุ่งหน่อยก็พอดีเขาพักงานให้ก็เลยเดินทางกลับบ้านเลย สวัสดีครับพี่มาดาม ผมไม่ได้ฟังพี่มาดาม ผมย้อนหลังให้ทุกคลิปนะครับ คิดถึงนะครับ แต่พอดีไม่ได้ขอโทษขออภัยมากๆที่ไม่ได้เข้าหน้าไลฟ์พี่มาดามหลายวันแล้วครับ ไม่ใช่ว่าโกรธหรืองอนอะไรพี่มาดามนะ ผมก็มีงานยุ่งยากมากนิดหน่อยหนึ่งเป็นงาน พอดีเขาพักงาน ผมก็เลยเดินทางกลับภาคอีสานเลยครับ ไปฉีดวัคซีนก็เดินทางกลับเลย คิดถึงทุกท่านทุกคนแหละครับ ก็พอดีว่ามีโอกาส ก็เลยนานๆมาไลฟ์พบปะพี่น้องมั่ง เดี๋ยวจะว่าห่างหายไปไหนอีก ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็คอยให้กำลังใจทุกท่านทุกคนที่เป็น FC ลุงพล หรือพี่น้องยูทูบเบอร์อยู่ฝั่งลุงพลทุกท่าน ก็ขอฝากคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลูกหล้าชาแนลด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาทักทายกันเฉยๆก็ให้ดูบรรยากาศพื้นบ้านเรา ใกล้ค่ำ
บ่เศร้าหรอกลักษณะ
คิดถึงทุกคนนะครับ พี่เนชั่น พี่สุชาติ พี่หลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยมากๆครับ ขอโทษมากๆนะครับ พอดีผมก็ติดงานติดภารกิจ ผมก็เลยเดินทางกลับภาคอีสานบ้านเกิด อยู่ภาคอีสานก็คิดถึงพี่น้องที่บ้านก็เลยเดินทางมา ครับขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ